ยานไป
บ่เห็นเลยหมดกอกขนาด
จะบ่เห็นไฟโดด
อุโมงค์อยู่ประเทศลาวเด้อ
เอารถไฟมาทางก้นเห่า รถไฟ ว่ารถไฟ
รถบรรทุกใหญ่เมื่อกี้นี่ดิ มาจะเบิ่งมันที่เป็นโปรคุณดูเด้อ
พอบ่ได้สมาเห็นเจ้าจักร
แล้ว
สบายดีทุกคนมื้อนี้มาพบกับซองของกุ๊กกิ๊กสาวน้อยล้องชานเนาะมื้อนี้กุ๊กกิ๊กว่าสิพาทุกคนไปเบิ่งอันเดอร์ก็แม่ ไปเบิ่งไป
ทางด่วน
ทางด่วนเนาะทุกคน
ทางด่วนไป วังเวียง
ไปวังเวียงเนาะนี่กำลังสิเดินทางไปเลยนี่โอ้อยากไปอยู่ห่าง
เกี่ยวกับทางด่วนเนาะ สุดยอดเลยทางด่วนนี่เนาะ เดี๋ยวจะ
ผมบ่รู้เลย
โอ้ทางด่วน
มีไฟแดงไฟเขียวนะทางด่วนนี่เนาะ โอ้แต่ว่าคนเป็นทางด่วนหลายเนาะ
อันเลยว่าประตูโค้งอันนั้นล่ะเข้า
โค้งเลยทางด่วน
ด่วน
ด่วนนี้เลย
บัดไปเฮ็ดน่ะนั่นล่ะลงแมันบ่ อันโค้งรถกลับแมันบ่ มันเห็นมองงานเชี่ยงเงินนะ
มอนเสียเงินเราก็โค้งรถกลับ ติดไฟแดง
ติดไฟแดง
ไฟแดงสิเขาทางด่วนเด้มาทางด่วนน่ะบ่มีไฟแดงบ่มีไฟหยังเลย
ด่วนเลยลูกเดียวนะ
ด่วนลูกเดียวแล้วบ่มีทางแยกทางหยังบ่มีทาง
เขาบ่ได้อ้อมหัวอ้อมห้าวเลยดิ
อ้อมเลยเว้ย
อ้อมมา
อ้อมหัวไปเบิดแล้ว
บ่ให้งูให้ควายเขามาได้เนาะ
บ่มีหยังตัดทางเลยนะ
โอ้เครื่องบินก็บินอยู่ฟ้าต่ำๆเลย
โอ้นั่นสิลงนี่เด้ไก่สิเนาะ
สิเด้อสิเด้อ
มันบัดไตเลย
ไปออกไปเลยทุกคนว่าไฟเขียวนะ ไฟแดงนี่ลอยไปไฟเขียวนี่30เนาะ
น้อยเดียวเนาะ
ขี้โกงว่ากิ๊ก หมดแรกให้ท้าบ่โดนนึงเนาะ
ให้มันท่านเขาซ้ายด่วนแท้เลยเนาะ
เออยังบ่ลอยเจ้านี่
มันลอยจะได้ทางเลยเนาะ
คันลอยแล้วฮะต้องเลยเสียเงินให้เขาเด้
หักซ้ำนี่ถือว่าสมควรเลย
ได้จ้างขี่รถไวอีกเนาะ
บ่อยากของสายไฟสายมา
ตายเนาะ
เอ้ยเข้าไป
สมมาด่วนนะ
โอ้ยฝ่าจะสิไหวไหนเห็นว่า จะสิไหวนะกูเบิ่งไปนำก่อนโอ้ยเห็นว่าด่วนๆเดี๋ยวไปเอาจะจุด
โอ้ก็เห็ดหัวเห็ดห่าวใส่เบิดเนาะ
เออเฮ็ดใส่ไปเลย
คักเว้ยเนาะ
กวดเบิ่งไปนำ
เอาห้าวไหนนะมาซะ
แค่นี้ยังบ่ลอยแท้นี่ยังบ่ลวนลอย
ยังบ่ฮอดลอยแม่นบ่ ยังไงมันฮอดลอยเลย
อร่อยก็เสียเงินให้เขาได้กี่ก็
บ่อย่าสิฮอดร้อยฮอดเสียเลยเบิ่งไป
ทำนี่ก็ได้เลยเนาะ
ตามนี้ก็พอแล้ว
อำบ่รถฮอนลอยได้เสียเงินเท่าเด้อ
อร่อยก็เสียเงินตามจุดที่เขาอยากลง
มันไปฮอดบอลเขาสิเก็บเงินตั้งแต่หากานั้นมาเนี่ยนะหากาลง
เฮ็ดลืมเครื่องมันบ่
จอดลงมาเนี่ยลงไปถ่ายทามเขาเสียเท่าไหร่บ่ซั่น
ในสถานีเก็บเงินอีก2 กิโลเมตร
ยังอยู่สองหลักผลไป
คนมาไล่เนาะ
โอ้ตอนเปิดถ้ามีติดติดแต่พีเลยรถนะ ให้กับไปเที่ยวห้องเวียงเลยเปิดถ้ามีไฟกับขี่
วังนั้นเขาขึ้นผู้ตัวไปวังนั้นเนาะมันไป
เออไปทางนั้นทางยากโอ้
นี่ฮอดแล้ว นี่
จอด
ใกล้สิฮอดแล้ว
แค่ยอมมึงเก็บเงินน่ะ
เออ
อ้าว
ขับขี่ในเส้นทางด่วน
แล้วก็หัดเข็มขัดนิรภัยเลย
ขับเข็มขัด
โอ้ฮอทางนั้นก็สปีด
ว่าจะสิกลับจังไดกลับจังไดมันมีทางบอกกลับ
ทางให้ครับ
มันมีทางให้กลับ
จะสิว่ารถก็ยุ่งยาก
ทางด่วนนี่เป็นตาตายดีเนาะ
โอ้เจริญเจริญ
แต่เฮาขับจ้าเนาะ แม่นมองกดเงินว่าหั่น
อืม
เจริญเจริญเจริญ
ผมเสียเงินให้กี่เลย
โอ้เขาก็ปลูกกุ้งใหม่ใส่เลยเนาะเขาเห็นเนาะ
บ่รถเสียเงินตอนไปนี่เท่าเดือนนี้นะ
ไปนี่100,000รถเก๋งเขา100,000 130,000บ่ประมาณนี้แหละรถเก๋ง คือเอาขี่มันติดน้ำหนักเนาะน่ะมันบ่แน่นอน คือเอาขี่กันหลายคนจังซี่มันก็ ถ้าซิ่งมันก็หนักมันก็เสียหลายเติบ
เออถ้านักละเสียหลายถ้าเบาละเสียน้อย
เออ
เก็บเงิน
เขาติดโล่อะไรเขาสั่งโล่
สิบล้อสิก็ไกลแดนด้วยกันบ่เนาะ
แลนเวิร์ด
เมืองวังเวียงไปแล้วบ้านที่เกิด บ้านนาเรียน
ขี่ทางด่วนดิ
นี่อะไรครับอยู่นี่นะเจ้า
บอกรถในสิเขาบ่ไปที่เขาขนดินมาสิ
ไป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 ครับครับ
แต่ว่าบ่นี่ต้องได้ใส่ไฟแดงได้ใส่บ่นี่เนาะ
เห็นซ้ำนี่แหละครับเจริญครับยักษ์สิบื้อเดี๋ยวพอได้
ไปเด้อเราแหละสนใจ
ฮะ
ไปเด้อเราแหละไปสิน้ำมาก็น้ำมา
ไปวังเยี่ยงบ่
เออไป
โอ้ย ว่าสิกลับไปบนหัว
เออลงไปถ่ายรูปอยู่บนอะไรเขาอะไรเนาะ แซ่บหน่อยนะ ไม่ ทางด่วนมันก็โอ้ยพี่เดือดไปแล้วทางด่วนมันเนาะ
โอ้ไม่ขี่เข้าไป ไฟ
จอดอยู่ป้อมมันหาถ่ายรูปกัน
โอ้
เฮ้ยกี่ขับไปเด้อแล้วกี่เนาะ
เออเข้าไปเลย
ว่าเขาไปจอดบนสถานีเก็บเงินกันแม่ให้เขาบอกว่าโอ้พอได้ไปบางเวียงได้เอา
เอาถ่ายรูปก่อน
ดีเป็นด้า
เอาถ่ายรูปกูเห็น
ไปแต่พวกบุญจุดเนาะกูนี่จะมาอยากไปน้ำอยู่เลย
นี่เขาข้างกลางก็ที่เลยฮะ
โอ้ยไปเครื่องไก่กูก็ต่ำตายเลย
แล้วก็ หาถ่าย
ຄືວ່າມົນອອບສອບอยู่แถวนี้ก็ทำลายเนาะ รถเนาะ
ເອີ
โอ้ รถที่ว่าล่องสายด่วนนี่เนาะ
ນີ້ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ເຮົາກຳລັງຊິພາທຸກຄົນຂຶ້ນໄປທາງດ່ວນເນາະທຸກຄົນ ກຳລັງຊິໄປອັນວັງວຽງເນາະນີ້.
ມາຈັກເທື່ອແລ້ວນີ້ ມາຈັກເທື່ອແລ້ວ?
ບໍ່ເຄີຍ.
ທີ່ຄັ້ງທຳອິດ
ເນາະ.
ຢາກຂຶ້ນໄປນະ.
ເກັບເງິນເນາະ ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ. ກໍມັນກໍຄັກໄດ້ທາງດ່ວນທຸກຄົນ ບໍ່ກວ້າງເນາະ. ໂອ້ ຂຶ້ນໄປວັງວຽງແລ້ວ ເສຍດາຍເນາະ.
ອ້າຍ ຄືບໍ່ໄປບຶດດຽວ ຂີ່ໄປຮອດຂ້າງໜ້າແລ້ວກໍໂຄ້ງກັບມາ.
ບໍ່ໄດ້ເລີຍບາດນີ້ ເຂົາບໍ່ໃຫ້ໂຄ້ງ.
ອ້າວ ອັນນີ້ໄປ
ດົນບໍ່ອີກ ຮອດວັງວຽງຊັ້ນ?
ໂອ້ຍ ຊົ່ວໂມງດຽວກໍຮອດ.
ຂີ່ລົດຊົ່ວໂມງດຽວຮອດເນາະ ວັງວຽງນີ້ເນາະ.
ຢາກໄປ.
ຊົ່ວໂມງດຽວຮອດວັງວຽງ.
ລົດອັນນີ້ເຂົາເຈົ້າຕຳກັນເນາະ.
ເຂົາຫຼອກຄອງ.
ເອີ ເອີ ເອົາໄປດູ. ອໍ ມັນກວ້າງເລີຍເນາະ ບ່ອນນີ້ເນາະ. ອໍ ເບິ່ງພຸ້ນເນາະ ຍອດເລີຍ. ອັນນີ້ເຮົາພາ FC ມາເບິ່ງຕົ້ນທາງເນາະ ແຕ່ວ່າເຮົາບໍ່ທັນໄດ້ເຂົ້າໄປໃນເນາະ ລົມກັນກ່ອນ. ບໍ່ຄັກເລີຍເນາະ ພຸ້ນນະ.
ໂອ້ຍ ຢາກໄປນະ.
ໄປ.
ຍ່າງໄປບໍ່? ໄປໄດ້ມາແລ້ວກໍເອົາລົງງຽບ
ບ່ອນເກັບເງິນເດີທຸກຄົນເດີ. ນີ້ນະ ສະພານເດີເນາະ ສະພານນ້ຳເນາະ. ເຂົາກົດເອົາເລີຍທຸກຄົນເນາະ ບໍ່ມີໃຜຊິຍັງໄງ ເຂົາກົດເອົາເລີຍເນາະ. ເຂົ້າສູ່ວັງວຽງ. ວ້າ
ຂາອອກແລ້ວ
ຕົກໃຈເນາະ. ເອີ ເອົາໄປ. ເອີ ໂອ້ ຄັກຫຼາຍ. ຕັດສິນໃຈ ສະພານລອຍເນາະ ອັນນີ້ເນາະ. ທາງໜ້ານີ້ຄືສະພານລອຍ. ໂອ້ໂຫ ເຫັນບໍ່ສະພານລອຍນະ? ໂອ້ ເຫັນ
ບໍ່ເຫັນເນາະ.
ໃກ້ຊິຮອດອຸໂມງລະ.
ຮອດລອດພູລອດຜາໄດ້ປະນີ້.
ຈັກໜ້ອຍເຮົາຊິເຂົ້າໄປໃນພູເນາະ ບາດນີ້ເນາະ.
ເຮົາບ້ານນູ
ວັງ
ຂີ່ວັງວຽງ
ຍັງ 51
ຍັງ 51 ຫຼັກເນາະ ຮອດວັງວຽງ.
ເສື້ອຖາມ
ອ້າວ ຍັງບໍ່ແມ່ນ ຫາ
ຜູ້ໃດທາງໜ້າ ຜູ້ໃດ
ໄກບໍ່?
ເດ້ ພູໜ້ອຍນີ້ເດ້.
ພູ
ພູໜ້ອຍທາງໜ້າພຸ້ນນະ ພູໜ້ອຍກົງວ່າງ
ເອົາພູໜ້ອຍນີ້ແຫຼະ ບາດນີ້ນະ.
ທຸກຄົນ
ຕົວນັ້ນຕົວອອກເດ້.
ພູໃຫຍ່ຕິ ເຂົາເຈົ້າເລີຍໄດ້ເຈາະເນາະ.
เราจะเข้าทางอุโมงค์แล้ว อ้าย นี่นะ เฮาจะเข้าฮูแล้ว เห็นบ่นี่ เฮาจะเข้าฮูแล้ว นี่
รถบรรทุกใหญ่
ฮูใหญ่ ค่อยๆ ค่อยๆ ฮูใหญ่ขนาด
โอ้ ระยะยาว 875 เมตร
ว้าว
ว้าว
พุ้นน่ะอ้าย พุ้นน่ะ
อ๋อ ยอยอยอ
เขาบ่เห็นใต้ไฟฟ้า
กบลง กบลง
หลับตา หลับตา
บ่เห็นใต้
ว้าว ย่านบ่อ้าย
บ่เห็นเลย เลยหัวกอกขนาด
เจ้าบ่เห็นใต้ไฟโดด
อุโมงค์อยู่ประเทศลาวเด้อ
เอารถไฟมานำก้นเฮา รถไฟ ว่ารถไฟ
รถบรรทุกใหญ่เมื่อกี้นี่เด้ ว้า แต่พวกมันสิเป็นโปรมันดูเด้อ
เฮ้ย คักเนาะ อ้ายเนาะ
พอบ่ได้สมาเห็นเจ้าจัก
ออกแล้ว แสงสว่างอยู่ปลายอุโมงค์มาแล้ว
จัว
โอ้โห คักคักคัก
คือพี่ลอกอยู่เลย
ไป จะเบิ่งอีกว่าสิผ่านอุโมงค์จักอุโมงค์เนาะ เตรียมนับนำกัน
งดงามเหลือเกิน
แม่ทางๆ เนี่ย
นี่
งาม
อ๋อ บักงาม
มันทำลายเดี๋ยว
โอ้ย ไปขับพังเลย
นี่
โอ้ กันเจือนหมดแล้วเนี่ย
อีกเลยบ่มีบ่ได้อวยเลย
บ่ได้เสียเงินเด้อบัดนี้
ไหว้บ่ได้แล้วเนาะทุกคน
บ่ได้เสียดอก
เสียแท้
มันไหว้บ่ได้เนาะ เพราะว่ามันฮอดบ่เสียเงินเนาะทุกคน
เอ้ บ่อนเขาชั่งน้ำหนักอยู่ เรียบร้อย ตีเรียบร้อยได้นี่
ตายมัน
ตายอันนี้
ปฏิบัติหน้าที่
โอ้ ใบละแสน
รับผิดชอบความปลอดภัย ส่งเสริมเวียกงาน
เขาลงอยู่จุดไกลกว่าเฮาเด้ เฮาน่ะมาแต่เวียงพุ้นเนาะ
เฮ็ดโควิด
แต่เบิ่งเนาะว่าเขาสิเสียเงินเท่าใด
ของเฮาเท่าไหร่ครับ ของเขา 75 ของเฮาเท่าไหร่
หยุดครับ
9851
ครับ
98,000
9851 ถืกเท่าไหร่
มาปีหน้า 50 โอ้ ไคแน่ โอ้ย อีตนผู้บ่ได้มาเลยเนาะ 75,000 กีบ
ผู้ที่ถืกอยู่แสนปลาย ถึงครับ
ถืกแสน
ถืก 150,000 ทางไกลไปทางกลับ
75,000 กีบเนาะ
โอ้ มันถืกรถเก๋งเฮารถหน่อยเลย
นี่ทุกคน
เสียเท่าไหร่นี่นะ
75,000
โอ้ ขึ้นสายด่วนมีแต่ 75,000 กีบนึงเนาะ โอเค บาทนี่นะ
ทางด่วนลาวจีน โอ้ ที่เหยียบทางขึ้นก็ได้เสียเงินทุกคน ไปต่อเจอกันอยู่วังเวียง
ไปนำซ่อง
นี่ทุกคนตอนนี้เราได้เดินทางมาถึงวังเวียงเป็นที่เงียบมากขี่ทางด่วนมาบ่ฮอดชั่วโมงจ้ะทุกคนนี่ อันนี้จะเป็นพระพุทธรูปนะแม่เนาะองค์ที่ใหญ่ที่สุดในวัดนี้เลยทุกคนแล้วกุ๊กกิ๊กกับบ่มีอันเดอร์ทุกคน เพราะว่ามาเดินเทศคลิปเดินทางสายด่วนอาจเป็นครั้งแรกเนาะทุกคน
ไปเข้าวัดบึดนึงก่อน
มาวัดเบิ่งเนาะ
เออเฮามาบ้านใดเมืองใดเฮาก็ต้องเข้าวัดก่อนเพราะ
แม่นทุกคน
นี่อู้องค์ใหญ่
องค์บักใหญ่นี่ทุกคน
เฮาบ่ได้ตั้งใจมานะ
เขาไม่ได้ตั้งใจมาเลยทุกคน
ว่าสิมาเบิ่งทางด่วน
เขาว่าสิมาเบิ่งทางด่วนซื่อๆก็เลยว่า
ซื่อ
เออมาวันนี้ละเข้ามาเลยซะ
องค์ยังมาพูดห้องนี่เนาะ มาสร้างคาดโคเนาะมา
นี่โน่โน่
สุดยอดเลยเนาะ
ขึ้นไปบ่ได้ดอกเพิ่นบ่ได้รับอนุญาตนะแม่เนาะ
ๆเออ
มืดเว้ย
มืดแมน
เออมืด
โอ้ฟ้าบดละแจงละนี่ฟ้าพระสีเขียว
โอเค ทุกคนกุ๊กกิ๊กกะบ่มีอันเดินหลายกุ๊กกิ๊กแค่มาถ่ายอัน ที่แรกก็บ่ได้ว่าสิมาเข้ามาในวังเวียงดอกเนาะเขาก็เลยว่าอัน เอ้ยมาเบิ่งซื่อๆว่าสิเนาะแล้วเขาก็จะขอตัวลาไปก่อนเด้อทุกคนถ้าใครมาคลิปนี้ก็อย่าลืม
ว่าผู้ใดพามาผู้ใดพามาเนี่ย
กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกุ๊กกิ๊กในคลิปต่อไปเนาะซึ่งผู้พามานั่นก็คือซ่องโอรสอะไรก็
เอารถพาทัวร์เลยอะฝากซองเลยเด้อ
แม่ฝากไปติดตามซ่องโอรสพาทัวร์ได้เด้อทุกคน
ฝากติดตามเลยเด้อ
แม่
พามาเนาะ
มื้อนี้พาเพิ่นมาดินว่างเวียงมื้อนี้
พาทัวร์เต็มที่
พาทัวร์เต็มที่
พาทัวร์สมชื่อซองอีดีเนาะโอรสพาทัวร์
สบายดีทุกคน
อันแน่ซ่องเด้ออันแน่ซ่อง
บ๊ายบายซ่องอันแน่ซ่องเด้อ